ทำเอาแม่โบจ๋าน้ำตาไหลกลางเวทีหลังได้รับรางวัลแม่ดีเด่น เพราะแม่โบของมะลิน้อยอยากถ่ายรูปกับครอบครัวให้ครบ 3 คนพ่อแม่ลูก แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะแม่โบ ทุกคนคอยให้กำลังใจเสมอค่ะ ส่วนครอบครัวผลดีก็เป็นปลื้มเช่นกันที่ได้รับรางวัลคุณพ่อดีเด่นเป็นปีแรก ส่วนลูกชายไม่ได้มาด้วยเพราะต้องไปเรียนหนังสืออ้าวปกติไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่แต่พอลูกชายเริ่มเข้าเรียนพ่อติ๊กกับแม่พีทก็มีห่วงบ้างตามประสาคนเป็นพ่อเป็นแม่
ก็คิดถึงค่ะ
อือฮึ
คือเราจะเป็นห่วงมากกว่าว่าเอ๊ะเขาจะรู้สึกยังไง แต่ว่าก็เราต้องฝึกเขานะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้อง ไปโรงเรียนในที่สุด
อืม
ตอนนี้ก็เหมือนเป็นขั้นการฝึกเล็ก ๆ ว่าตอนนี้เต้นต้องออกไปเจอเพื่อนๆ
ใช่ครับ
เจอคุณครูบ้าง
เดี๋ยวขออนุญาตถามเรื่องละครเรื่องเพลิงธรณีนิดนึง
ค่ะ
มี teaser ออกมาแล้ว
เนาะเออมี teaser ออกมา
อาค่ะ
หลายคนก็เริ่มกรี๊ดกร๊าดเลยทีเดียวเป็นยังไงบ้างคะพี่ติ๊ก
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรที่ ถือว่าพิเศษมากๆเลยนะครับ ละครเรื่องเพลิงนรีเนี่ยครับ
ค่ะ
ถือว่า ยังถ่ายเสร็จได้ไม่ดีอาจจะเหลืออีกประมาณสัก2-3คิวด้วยซ้ำครับแล้วก็ มีวันที่ออกอากาศแล้วซึ่งพวกเราตื่นเต้นกันมากเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออดีใจมากเลยครับ
เห็นแอบมีฉาก love scene ด้วย
ค่ะมีบ้างเล็กๆครับในทุกๆเรื่องจะมีแบบนี้หมดนะครับ
แม่จ๋าคะเห็นหรือยังคะฉาก
พี่ล่ะคะได้เห็น
เห็นแล้วค่ะก็ คือเราก็ภูมิใจเพราะว่าพี่ติ๊กเขาเป็นคนเล่น love scene ได้อินดี
อ้อ
ชอบดู <laughs> ชมอันนี้ชม
ก็ยังไง